สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมเจ้า Royal Enfield Classic ห้าร้อย ครับ Custom จัดแต่งทรงใหม่ครับ เป็นแนว Old School เรามาดูกันมั่งครับว่ามีอะไรทำกันไปบ้างครับผม เริ่มแรกเลยครับ ก็จะเป็นพวกแผงคอแต่งครับผม ของ Royal Enfield Classic ห้าร้อย ล้อหน้าตัวนี้จะขอบ ยี่สิบเอ็ด ครับผม แล้วก็ใส่ไฟแต่ง ใส่แฮนด์แต่งด้วยครับ แล้วก็ไล่พวกชุดสวิตช์ไฟตัวเล็กครับผม ตัวนี้จะเป็นถังทรงพีนัทนะครับ เป็นงานปั๊มครับ สามารถชุบโครเมียมได้ แล้วก็ย้ายปั้มติ๊กครับ แล้วก็เป็นเบาะแต่งครับ ตีใหม่ให้รับกับบังโคลนที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ครับ โช้คหลังก็เป็นโช้คแต่งครับ สิบนิ้วครึ่ง ฝากระเป๋าก็ย่นครับ ให้มันเล็กลง เราก็จะมีเขียนลายที่ถังครับ กับพวกฝาข้างครับผม ชุดพักเท้าเรายกครับ เพื่อให้มันสูงขึ้นเข้ากับทรงรถ ตัวนี้จะเป็นไฟสถานะครับ ติดตั้งใหม่ แล้วก็จะมีพวกไฟเลี้ยวครับ เลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็จะมีไฟระดับน้ำมันครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นไฟแต่งครับ ดวงเล็ก สวยงามครับ มาฟังเสียงท่อกันครับผมคันนี้รถยืดสวิงอาร์มมาด้วยครับ สามนิ้ว ตัวนี้ก็จะเป็นท่อปลายแจกันครับ งานสแตนเลส อัดใยแก้วใหม่ครับผม เสียงแน่นๆหน่อยท่านใดสนใจอะไหล่แต่ง หรืออยากจะจัดแต่ง ก็เข้ามาดูในเพจ โอ เค Easy Shop กันได้นะครับผม ขอบคุณมากครับ